สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะกำลังสอนนักเรียนช่างเย่เชียงใหม่มาจากหมู่บ้านหนองเต่า
ครับ
หนองเต่ากับดอยเต่าอยู่ห่างกันไหม
ไม่มีดอยเต่าครับ
อ้าวก็เห็นในเพลง
น้ำท่วมไหมน้ำท่วมไหม
ดอยเต่า
ไม่ท่วมครับ
ดีแล้วเราจะได้ไม่เหนื่อยนะ เราจะได้เรียนของเราไป วิธีตัดรองทรงต่ำใช่ไหมช่างเย่ ให้เราอ่ะนึกถึง หนึ่งหน้าหวีเล็กส่วนที่สองใช่ไหม เนี่ยวางใบวางอะไรสันหวีที่บริเวณไหนตีนผมเนี่ยนี่ตีนผม จำให้ได้ว่ามีทั้งหมด7จุดนะ
ครับ
เนี่ยสันหวีชิดตีนผมเนี่ยวางบนใบหูก็ได้เห็นไหมตีนผมกับ บนใบหูเนี่ย มันติดกันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวางบนใบหูเลย สันหวีก็อยู่บนใบหูง่ายๆ
ครับ
เส้นกรอบทรงความสูงอยู่นี่ นะครับจุดที่หนึ่ง จุดที่สองจุดที่สาม จำได้นะ
ครับ
ท่องไว้ในใจ จุดที่หนึ่งจอด้านขวาจุดที่สองบนใบหูขวาจุดที่สามอะไรหลังใบหู
ครับ
ขวาจุดที่สี่ท้ายทอยทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
จุดที่ห้าหลังใบหูอะไร
หลังใบหูซ้าย
แล้วก็จุดที่หก บนใบหูซ้ายจุดที่เจ็ด จอด้านซ้าย
ด้านซ้าย
ถ้าเรา จะย้ายตำแหน่งจากจุดที่หนึ่ง มาไว้ฝั่งจุดที่เจ็ดก็ได้ถูกไหม
ครับ
นับจุดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะถ้าเราชำนาญแล้ว รู้แล้ว แล้วก็ย่อจาก7จุดให้เหลือแค่3จุดใช่ไหมครับจุดที่1ฝั่งด้านขวาจุดที่2ท้ายทอยจุดที่3อะไร
ครับ
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
จบไหม
ครับผมครับ
เราจะยืนตัด3จุดนะแต่ถ้าจะไล่รายละเอียดลงไปเอาไว้สอนนักเรียนช่างในอนาคตอีก5ปี10ปี
ครับ
ช่างเย่ก็ต้องไปสอนนักเรียนอะไร7จุด
ครับ
นักเรียนช่างจะได้จำได้ ว่าตัดจุดไหนบ้างเริ่มตัดจากจุดไหนเป็นจุดไหน
ครับ
นะแรกๆอาจจะต้องมีการตัดจุดที่ไม่ถนัดซะก่อนก็คือเราจะเริ่มตัดฝั่งด้านอะไร ฝั่งด้านซ้าย
ครับ
ที่เราไม่ถนัดซะก่อนนะ ก็ จุดที่หนึ่ง เราจะหาอะไรหากรอบทรงอ่ะตัดปั๊บ บิดไปบิดออก แล้วไถ เราจะไถ มุมกล้องอยู่นี่ ตักไปเนี่ย ตัดเราจะหากรอบทรงใช่ไหมถ้าเราไม่บิดไปบีออกมาเห็นมันสั้นลึกเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันลึกใช่ไหมเนี่ยเราต้องมีการบิดไปบีออกเล็กน้อย
ครับ
อลิตบิดแล้วก็ใช้มุมปัตเลี่ยนด้านซ้ายนะ
ครับ
ในการไถเนี่ย
ครับ
ไถอะไร
ไถผมออก
แนบ
แนบยกลอย
ยกลอยเอา จอดน้ำมันก่อน หนึ่งหยดสองหยดสามหยด ไม่ต้องเยอะเอาดู ทำไม แนบยกลอย กดหูลง แนบยกลอยโอเคไหมเสร็จแล้วก็ไถนะ
จอนออก
รูปพัดใช่ไหมหนึ่ง
ลูกพัด
สองสามสี่ห้าหก โอเคไหม
แนบ ยก ลอย
เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เอาหวีตักเข้าไป กดหูลงก่อน
ตกลง
ตักเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไถเลย ลงหนักที่สันหวีแนบ
แนบยกลอย
ยกลอย แล้วก็พลิกหวีลง นั่นแหละก็ไถเป็นรูปพัด รูปพัดเนี่ยหมายความว่าเราจะไถ ตั้งแต่จรไปหาอะไรจุดที่หนึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
ไถมุมด้านขวาไถ รูปพัด จำได้ไหมครับ
ครับ
เอาลุย ลุย อ๋อไปเลยจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ต่อเลยจุดที่สอง พับหูลง พับหูลงอย่างนี้ ไปจุดที่สอง
แนบ ยก ลอย
ดี
แนบ ยก ลอย
อ่ะ
แนบ ยกลอย
มันยังยาวอยู่
ยาวอยู่
ยังยาวอยู่ตัดออกอีก
แนบ ยก
แนบยกลอยพูดให้มันต่อเนื่องอ่ะ
ครับผม
แล้วก็หวีก็ต้องเคลื่อนขึ้นตามจังหวะที่เราพูดด้วย
แนบ ยก ลอย
นั่นแหละดี แต่ทีเนี้ย มันยังมันยาวใช่ไหมเธอก็ใช้มุมไปเรียกด้านซ้ายน่ะเก็บตีนผมใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เก็บส่วนที่มันเกินออกครับเกี่ยวเลย
ชึบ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 
ดี ไถครั้งสองครั้งก็พอแล้วอย่าไปถึงสี่ห้ามันเยอะไป
ครับ
ใช่ไหมตัวนี้มันหนานิดนึงก็เอาออกอีกนิดนึง มันจางหน่อย นั่นแหละ ซ้อมให้เยอะๆซ้อมให้หนัก ลองทรงต่ำมันทรงทำมาหากิน เย่บาร์เบอร์ช็อปเชียงใหม่
ครับ
หรือว่าเย่วินเทจเนี่ยเธอต้องตัดให้ได้นะทรงอะไรลองทรงต่ำอ่ะ
ต่ำกลางสูง
ทรงหากิน ตัดทั้งหมู่บ้านใช่ไหมใช้จุดที่สองนะ แนบยกลอยสังเกตว่าผมจะบิดทุกจังหวะใช่ไหมตักบิด แนบก็บิดยกก็บิดลอยก็บิด บิดหวีกลับมาเล็กน้อย ภาษาช่างเรียกว่าง้างหวีกลับ บิด
ง้างอีกครับ
ง้างหวีกลับ
ครับ
แนบยกลอย
ครับ
นะขยี้มันจนกว่ามันจะอะไรมันจะ นวลอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมตัวนี้ก็ถวัดทิ้งตัดออก เนี่ยตัวนี้อะไร แนบยกลอยเนี่ย
ครับ
ก็ต่อเลยเนี่ย สันวีชิดตีนผมตีนผมอยู่ไหนตีนผมอยู่นี่ เนี่ยตีนผมอยู่ไหน ตีนผมอยู่นี่นะ
ครับ
ตีนผมอยู่นี่ เพราะฉะนั้นอ่ะ ไล่หวีขึ้นไปก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ทำได้ไหม
ได้
อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมที่เราสไลด์หวีขึ้นอย่างนี้
ครับ
งัดขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ เอาขึ้นไปแค่ไหนแค่หนึ่งหน้าหวีเล็ก ลอง sample ดูดิ ต่อเลยต่อเลย นั่นแหละ คว่ำหวีลงก่อนไอ้คว่ำปัตตาเลี่ยนลงก่อน จิกหาตีนผมก่อนตีนผมอยู่ไหนชี้
อืม
เอาหวีดันขึ้นดูเอาหวีดันขึ้นดูตีนผมอยู่ไหน
นี่ ตรงนี้ครับ
นั่นแหละ เอาหวีดันขึ้นพอเจอตีนผมใช่ไหม พอเจอตีนผมใช่ไหมตีนผมมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าใช่ไหม
ครับ
มันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อีก
แล้วก็จิกโซ่เลยจิกลากลง จิกลากลง หาตีนผมไม่เจอก่อน ลากเบาๆคอลูกค้าจะขาดอยู่แล้ว มือเบาๆ นะทีนี้ก็อะไรเป้าหมายคืออะไรสันหวีขี้ตีนผมเนี่ยตัดปั๊บเข้าไปได้หยุดเอียดเบรกล้อฟรีตรงเนี้ย แล้วเธอก็สไลด์หวีขึ้นลองสไลด์เลย มืออ่อนนี่ อย่าขืนมืออ่อนอ่อนอ่อน สไลด์เลย อย่างเงี้ย
ครับ
มืออ่อนๆอย่าขืน อย่าขืนผม ปล่อยตัวปล่อยใจอ่ะ อย่างเงี้ยใช่ไหม สไลด์ไปแค่นี้
ครับ
นะแล้วก็แนบยกรอยซ้ำ แนบยกรอยซ้ำ ทำเนี่ยเราก็ทำได้อยู่แล้ว ทำดี แล้วก็แนบยกรอยซ้ำ
ยกรอย
ก็แค่เนี้ย
แนบยกรอย
ดี ทรงเนี้ย ได้เงินเป็นล้าน หัวละร้อยอ่ะ
รอย
ตัดไปเลย
แนบ ยก
สร้างบ้านได้เป็นหลัง
รอย
สร้างหนี้ได้เป็นล้านเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะสร้างหรือเปล่า
แนบ ยก
ทรงทำมาหากิน
แนบ
เดี๋ยวหยุดก่อน จำไว้ตลอดชีวิตนะว่ามุมด้านซ้าย หลังไปหูด้านขวาเนี่ยพูดผิดนะหลังไปหูด้านขวาให้ใช้อะไร มุมปัตตาเลี่ยนด้านขวา
ด้านขวา
ห้ามบอกนอกหวีเดินขึ้นไปอย่างเงี้ย 1 2
สอง
3
สาม
ไถถึงไหนถึงประมาณ ที่เราขีดไว้เนี่ย
ขั้นที่หนึ่ง
นะโอเคไหมนับ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า
ขึ้นไปเรื่อย
อืม
6 สิ
หก
7
แปด
8 9
เก้า
10เอาใหม่เดินใหม่ วางไปวิบาง วางหวีให้ถูก
หนึ่ง สอง สาม
ดี
สี่ ห้า
ถ้าเธอไม่อดทนในการ ขึ้นทรงด้วยหวีอ่ะ
หก เจ็ด
เธอก็จะตัดผมลำบากตัดไม่ได้
แปด โอ้ยขาวเลยพี่อาจารย์
ฮะ
ตายแล้ว
เอามากล้องมานี่ดิกล้องมานี่ โอ้ยเผื่อแป๊บเดียว คุณออกมาหายถอยหลังออกมาหายแต่มันขาดมันพลาดเพราะอะไร ฮะ พลาดเพราะอะไร นี่เขาเรียกว่าอาการ หล่นหวี หวีหล่น
มันเจาะ มันเจาะ
ก็ผมบอกว่าให้อย่าออกนอกหวีไง เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ด้านนี้ไม่ได้ยก
ดูแล้วเศร้าเลยต้องไปย้อนดูเนี่ยดู ทำไม
อ่า
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตักแล้วง้างหวีกลับใช่ไหมเนี่ย 1 2 3 4 5ใช่ไหม ถ้าเธออยู่บนหวีอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หล่นหวีถูกไหมเนี่ย มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาห้ามออกนอกหวีใช่ไหมเนี่ยออกเมื่อไรก็อะไร ก็แหว่ง ที่ทำมาทั้งหมดก็คือมันก็พัง
มันเหมือนกดไปเยอะเยอะหรือเปล่าครับ
กดยังไงเมื่อกี้กดยังไง
แบบว่า
ด้านนี้ที่ไม่ได้ยก
แบบว่ามันกดเข้าไปเยอะ
ไหน หมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ไถอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
ไถอย่างนี้เหรอ
อืม
อุ้ย
ด้านข้างด้านขวา
ดูนะ เธอต้องเห็นไหมเนี่ยใช้มุมเลื่อนด้านขวาเนี่ย ด้านซ้ายต้องบิดออกนะวิธีแก้นะวิธีแก้ปัญหาเนี่ยบิดอย่างเงี้ย
อืม
บิดออกวางไปตามสันหวียังไงก็ไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะโดนยังไงเนี่ยถ้าเราอยู่บนหวีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นมุมด้านซ้ายมันเอียง ตามมุม ตามหวีไหมเนี่ย ฮะ
อืม
วิธีแก้เหรอ เราวางแผนจะตัดอะไร รองทรงต่ำนวลกลืนเป็นธรรมชาติทรงที่หนึ่ง รองทรงกลาง นวลกลืนเป็นธรรมชาติรองทรงที่สอง แล้วก็รองทรงสูงนวลกลืนเป็นธรรมชาติทรงที่สาม ทีนี้ก็พังทีนี้เหลืออยู่ทรงเดียวที่ต้องแก้คือรองทรงสูงไถขาวนวลกลืน แก้นะวิธีแก้งานจะแก้ยังไงเอามาดูวิธีแก้งาน
ลองทรงกลางได้ไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าขึ้นเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งลองทรงกลาง
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันขาวแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ต้องเป็นตัดรองทรงสูงไถขาวนวลกลืนอย่างเดียว
สูง
ทีนี้มันก็เกิดปัญหาอีก ถ้าเราไม่โดนต่อยก็โดนทุบอ่ะ เราก็ต้องพกอาวุธไว้อ่ะเคลียร์กันลูกค้าให้ได้ว่าจะเอาลูกค้าออกจากร้านยังไงวะ จะตัวรอดยังไงมันพลาดแล้วอ่ะ นะซึ่งช่างใหม่ไม่รู้ ทีเนี้ย เราจะลองแก้เนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วมันสูงไปหมดแล้วมันเฉาะสูงมันเฉาะระหว่างกลางไปหูน
ครับ
เดี๋ยวผมจะตัดรองทรงต่ำเธอตัดรองทรงต่ำต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้ให้ จะแก้เหรอแก้ยังไง ก็ เกลี่ยตรงนี้ให้มันบางเนี่ย ให้มันมี ขาวนวลกลืน เนี่ย เห็นไหมแก้ ตรงนี้ให้มันบาง ใช้ปลายหวี ค่อยๆแก้ แต่ว่าดีขึ้นไหม
นวลขึ้น
ดีขึ้นไหมนวลขึ้น แต่มันก็ยังขาวอยู่มันลึกครับ เสียดายรองทรงกลางว่ะ เอาตัดรองทรงต่ำให้มันจบไปก่อน
ครับ
พับหูลง ใช่ไหมสันหวีชิดที่ผมแนบยกลอยเอาตัดต่อไปเลย
ครับ
ไอ้ที่แหว่งก็ผิดเป็นครูไป
แนบ ยก
เอา
ลอย
มายิ่งเครียดอยู่มาเตะเก้าอี้กันอีก โอ้ พวกตากล้อง
แนบ ยกลอย
นั่นแหละว่างไม่เป็นไร หลังไม่หูถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ยืนยันจะไม่เปลี่ยนทรงอ่ะ เธอก็ สไลด์ตรงนี้ให้มันจาง ดีที่สุดก็ทำสองฝั่งให้มันแหว่งเหมือนกันอ่ะดีที่สุดมันจะได้เหมือนกันไงคือกัน มุมไหนที่มันถ่ายไม่เห็นก็อย่าไปถ่ายพี่หยุดวิดีโอเสียเวลา เอามาต่อ
อุ๊ยโทษครับ
เอาใหม่ มันยังกรอบทรงมันไม่ได้
ไม่ชัดใช่ไหม
มันไม่ชัดเห็นไหม กรอบทรงมันต้องอยู่เนี่ยคือต้องตักขึ้นไปเห็นกรอบทรงไหมตักแล้วบิดแล้วก็ไถก็จวดเลยเนี่ย
อืม
มุมนี้ มุมนี้มุมนี้ ต้องอยู่หน้าใบมีดเห็นไหมเนี่ย
มัน
จวดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กลัวว่าจะเข้าไปเยอะอีก
เว้ย สันหวีมันค้ำอยู่เนี่ยสันหวีมันค้ำอยู่ยังไงก็ มันได้กรอบทรงอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยลึกไหม
ครับ ครับ
เนี่ยตักบิดตักแล้วบิดอ่ะเนี่ย ยกลอย แนบยกรอย ดีขึ้นไหมเนี่ย
ครับ
เธอไปออกหน่วยวันที่31อ่ะเธอต้องเงียบนะ ถ้าเธอแหว่งเธอพลาดเธอจะตกกระตกหกห้างนะเธอต้องเงียบอย่างเดียว อย่าให้ชาวบ้านรู้ว่ามันแหว่งนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้ไขให้
ครับ ครับ
ดีกว่าเก่าไหม
ครับ
เนี่ยตัดเข้าไปเนี่ยบิด ปลายมีดออกก็แนบยกรอยเลยแล้วก็อะไรถ่ายเป็นรูปพัดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
1 2อะไร
สาม
3
สี่
4 5ใช่ไหม
ครับ
หรือไถกลับ1อะไร
สอง สามสี่ห้า
6ดีขึ้นไหม
ครับ
ข้างล่างก็ไถทิ้ง
ครับ
พอถึงกลางหัวตวัดออกเลย
ครับ
ดีขึ้นไหม
ครับ
ตัดต่อใช่ไหมเนี่ยพับหูลงเนี่ย
ครับ
สันวีชิดตีนผมเนี่ยเอาตัดไถจวดเลย ของมันมีน้อย เนี่ย ดีขึ้นไหมเธอว่า
ครับ
เอากันขอบมา
กันเข้า
ทีนี้เราจะกันขอบแล้ว เราจะกันขอบแล้วตั้งใบมีดขึ้นมาเนี่ย นึกถึงอะไรรูปตัว C ฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็ตั้งใบมีดขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะ เอาใหม่ เห็นไหมแล้วก็คว่ำไปเรื่อยลง คว่ำแล้วก็เกามือซ้าย แต่หัวเบาๆ ปีกลากลงปีกลากลงปีกลากลง แล้วก็ โค้ง โอเคไหมเอาทำเอง มือยังแข็งอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชกมวย สายตา เราต้องอยู่ที่มุมใบมีดด้านซ้ายเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สายตาแล้วก็วางเส้นให้มันต่อเนื่อง โอเคไหม
ครับ
เอาใหม่ทำใหม่ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่างเย่เชียงใหม่ด้วยนะ เอาไปดูเป็น แนวทาง ไปฝึกไปหัดกันนะครับทีนี้ก็ลาการขอบมันคมดีไหมสวยไหม โค้งดีไหม
ครับ
ทีนี้ก็ฝั่งนี้ก็วางมีดอย่างนี้จำได้ไหม
ครับ
มีดอย่างนี้ เห็นไหม หรือจะเกี่ยหรือจะดึงอย่างนี้ก็ได้ หรือจะดึงอย่างนี้พับหมูลงแล้วดึงอย่างนี้ก็ได้สายตาเราต้องอยู่หน้าใบมีดมองเห็นไหมเนี่ย
อืม
นี่แหละ เสร็จแล้วก็พลิกใบมีดขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหม สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทม วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ
ว่า
นัดไว้มา